กราบเรียน ถามหลวงพ่อว่า ลูกปฏิบัติอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่ สวดมนต์แล้วนั่งสมาธิปลงสังขาร แล้วก็ขึ้นไปไหว้พระจุฬามณีกราบพ่อแม่แล้วก็ ลงมาทำจิตให้สบาย สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีทุกวัน เพื่อหวังที่จะฝึกฌานสี่ อยากเรียนถามหลวงพ่อว่าการนั่งสมาธิอย่างนี้จะมีโอกาสถึงฌานสี่หรือไม่เจ้าคะ
ไม่ถึงแน่
อ้าว โอ้
ไม่มีทางได้ถึงแน่
เอ๊ะเป็นเป็นเพราะอะไรหลวงพ่อครับ
ก็ไอ้คนมันไม่รู้จักฌานสี่ ไอ้การออกไปจากตัวถึงจุฬามณีในฌานสี่ก็คุมอยู่แล้ว ก็ไปเห็นควายเป็นหมาหมาควายรู้จักได้ยังไง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อที่ออกมาเนี่ยสี่แล้วเหรอครับ
ไม่นึกเลยว่าไอ้คนวิทยาเก่ามันยังโง่ขนาด
โอ้ โดยจัก
นี่อย่าไปคิดเรื่องฌานมันจะหลงผิดหลงถูก
ลาบลาบ
จะตัดความดี
อ๋อ
เอาแค่ไปได้มีอารมณ์ผ่องใสไหมใช่ไหม
ลาบลาบ
ถ้าไปคิดว่าต้องได้ฌานนั้นฌานนี้เนี่ยมันจะพังนั่นนี่เนี่ย
โอ้
จิตก็จะวุ่นวายอุทจักอุจจานิวรณ์ตัวที่สี่เข้าครอบงำว่าจิตเนี่ยถ้าไม่เป็นฌานสี่มันออกไปจากตัวไม่ได้
ลาบลาบ ลาบลาบ
ใช่ไหม
ครับ